เอาผู้นี้เป็นเอ้ยผู้นี้เป็นน้อง ผู้เสื้อดำคนงามชื่อชื่อหยัง
อันนี้เอ่ออาเกอร์
อาร์เกอร์โอ้ยเป็นอาร์เกอร์มันเป็นชื่อต่างประเทศเหรอ
ชื่อสุนทรสุนทร
อ๋อ
คนสุนทร
อ๋อ งามแท้ ตอนแรกเนอะนึกว่าเกาเกาหลี
เกาเหลา
เกาเหลา <laughs> ว่าไปอายุจักปี
อันนี้สาวสอง
สาวสองอ๋อ มีหยังฝากผู้บ่าวไทยบ่
อย่าลายใจหลาย
อะไรอะ
อย่าลายใจหลาย
ใครใคร
ผู้บ่าวไทยทั้งผู้บ่าวไทยทั้งผู้บ่าวลาว
<laughs> ผู้บ่าวใจ
แม่นอย่าลายใจหลายเด้อ
ผู้บ่าวไทย ไปด้วยไปด้วย ฮะ ยังพาผู้บ่าวมาลินด้วย
บ่มี
บ่มี จริงว่ามีผู้บ่าวอะ
จริง
โอ้ยงามขนาดนี้บ่มีผู้บ่าวได้ไง อืม มามาลินบ่อยบ่ โดนโดนโดนมาเตือ
ใช่
อ๋อ ผู้สาวชื่อผู้สาวชื่อชื่อชื่อหยัง
เดือน
เดือนแล้วแล้วหมู่หมู่ล่ะ
อำไพ
กำไพอ๋ออำไพ
อำไพ โดย
อ๋อน้องเดือนอำไพ เนาะ อายุจักปี
แปด
สิบแปด
โดย
อ๋อยังยังเรียนอยู่เหรอ
จบแล้ว
จบแล้วอ๋อ สอบอ่าสอบผู้บ่าวแนวใดมีสเปคอยู่บ่
แบบใดก็ได้ที่บ่หลอกลวงก็พอ
แบบใดก็ได้อ๋อ
บ่เจ้าชู้ก็พอเลย
อ๋อ โดยโดย
ถ้าเจ้าชู้อันนี้ก็ยอมเด้อ
อืม
กาเฮ็ดแต่โตนั้นเจ็ดโมงครึ่งแต่เช้า
เจ็ดเจ็ดโมงครึ่ง อ๋อ
แล้วก็ หกโมงแล้วก็เลิกแต่ว่า
เจ็ดโมงเช้าถึงถึงถึงหกถึงหกโมงค่ำเหรอ
เจ็ดโมงเช้า
ถึงหกโมงค่ำอ๋อเพื่อนเพื่อนให้เงินเดือนเยอะอยู่บ่
ก็ บ่
อ๋อ ก็เป็นของคนจีนเนาะ เพราะส่วนส่วนใหญ่พี่พี่เคยถามมาแบบผู้หญิงส่วนใหญ่เขาทำ เท่าแก่เป็นคนเป็นคนจีนหมดเหรอ รู้รู้ว่าสึกแนวใดนี่นิสัยเป็นแนวใดคนจีน
ก็นิสัยดีอยู่
นิสัยดีเนาะ
ใจดี
ใจดีเนาะเขารักลูกน้องเนาะ
แม่น
อ๋อ เขารักลูกน้องแต่แต่ห้ามลูกน้องรักรักเขาเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักกลับไม่ไม่อะไรเด้อ
บ่ได้ดอกว่าหัวหน้า
นะ เดี๋ยวบอกว่าห้ามห้ามห้ามรักหัวหัวหัวหน้าเด้อ <laughs> สาวเมืองเฟืองครับ นักแต่สาวเมืองเฟือง เอามู่มู่ไปถึงไซแล้ว
เขาเจ้าย่างไปก่อนแล้วจะแสบ
อ๋อ รออยู่ตรงนี้รอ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 เพื่อน
บ่ว่าจะย่างออกไปหาเขาเจ้าเลย
ไปย่างไปไป เมืองเมืองอะเฟืองด้วย
ไปได้ไปได้
นะ เนาะ อยากไปเที่ยวเมืองเฟืองส่วนใหญ่เพื่อนไปเที่ยวไปเที่ยวแบบไหน มันมันมีบอลลินแบบแบบแบบไหน
การล่องแพและการเหือแพไปเล่นเหือแพ
อ๋อล่องแพโอ้ยอายชอบไปอย่างนั้นอ่ะ ซื้อซื้อซื้อยัง
สุที
ซื้อถีบ มีแฟนยัง
ยังบ่มี
ยังไม่ทันมีแฟน โอ้งามขนาดนี้บ่ทันมีแฟน
เอางามเขาเจ้าบ่เอาเนาะ
โอ้ยจะบ่าวงามขนาดนี้อ่ะ นี่ใครบ่าวอ่ะ โอ้ยบ่ผู้ผู้ผู้บ่าวหลายเด้องามงามขนาดนี้
บ่มี
อ๋ออาอายุจักปี สิบแปดอ๋อบ่ทันมีแฟนโสดโสดโสดมาได้จากเอ่อเดือนละ
โสดวางเขาเจ้าลอยกระทง
อ๋อก็ได้สองสามเดือนอยู่นะ
ยังประมาณบ่ฮอดเดือนเจ้า
อ๋อบ่เดือน มื้อนี้สิออกหาเดินหาผู้บ่าวบ่
บ่มาตั้งมาขี่รถ
ตามมาคุยรถ อ๋อ มามาลิ้นบ่อยไหม
บ่ ถ้าอยากมาก็มาถ้าบ่อยากมาก็คือบ่มา
อ๋อ อ๋อ อยู่อยู่อ่ะแขวงยัง
บ่รีบคำใส่
บุรีคำไซโอ้สาวบุรีคำไซก็งามเด้อ บ่ทันมีแฟนจริงบ่ แท้นะ
เด้
โอ้ย เดี๋ยวอ้ายสิ สาวเองเนอะ ตอนนี้อ้ายลงแล้วลงแล้ว ตอนนี้หักแล้ว
ลงแล้วบ่
ลงแล้วเสน่ห์เสน่ห์ เสน่ห์สาวลาวครับ อ๋อมีหยังฝากผู้บ่าวไทยบ่
อย่าลายใจหลาย
อะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ย
อย่าลายใจหลาย
ใครใคร
ผู้บ่าวไทยทั้งผู้บ่าวไทยทั้งผู้บ่าวลาว
ก็มาหลายใจ
แม่นอย่าลายใจหลายเด้อ
โอ้ยผู้ผู้บ่าวไทยเขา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 รักแท้นะเขารักจริงเขารักจริงจริงใจเลย
อ่าถ้าว่าฮักแท้เป็นหยังคือว่า ทั้งผู้บ่าวลาวทั้งผู้บ่าวไทย
โอ้
เคยคบผู้บ่าวไทยเคยคบผู้บ่าวไทยแต่ว่า
ยังไง มีมีอ่าสเปคบ่สอบบ่สอบผู้ชายแนวแนวอะไร
อ่าบ่ต้องหล่อบ่ต้องรวยฮักแท้แล้วก็พอ
บ่ต้องหล่อบ่ต้องรวยฮัก
ฮักแท้แล้วก็พอ
ฮักแท้
แม่
สูงสูงปะ
อ่าสูงกว่าตัวเอง
สูง
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
สอบผู้ชายสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ เหรอ สอบผู้ชายร้อยสูงประมาณเจ็ดสิบห้า
มักรุ่นอายเด้อ
ยังไง
ประมาณคือ ชอบรุ่นอาย
อ๋อคือสอบรุ่นอ้ายอายุประมาณจักจักปี
ประมาณ สิบเก้าหรือสาว
อ๋อก็สอบผู้ชายรุ่นอ้ายอายุประมาณสิบเก้าหรือว่าสาว อ๋อเหรอ โอเค แล้วสอบสอบเอ่อสอบไปเล่นกลางวันหรือกลางคืนมากกว่า
อ่าส่วนหลายสิบ่ส่วนหลายสิบ่ได้ไปลิ้น
เอาจุนจะไปเล่นเอาทำงานแล้วน้องน้องเฮ็ดเวียกเกี่ยวเกี่ยวกับหยัง
เป็นแม่บ้านอยู่โรงแรม
เป็นแม่บ้านโรงแรมโอ้ย ถามผู้ใดก็บอกเป็นแม่บ้านหมดมีเชื่อได้บ่ มีแต่มีแต่ผู้
อยู่โรงแรมไซสมบูรณ์ถ้าว่าบ่เชื่อก็คือว่าไปเบิ่งอยู่
มีมีแต่ผู้งามๆบอกเป็นแม่บ้านหมดโอ้ย
แม่น
นึกว่าเป็นนางแบบ
โอ้ย หน้าตาเขามันบ่ได้เด้
หุ่นหุ่นหุ่นอะไรหุ่นดีหุ่นดีมากเลย น้องก็หุ่นดีมากเลย
เข้าปีนึงแล้ว
อ๋อเดือนที่สองได้ครบปีหนึ่ง บอบอได้เมื่อบ้านบ่
อ่าสิเหมือเดือนหนึ่ง
อ๋อเมื่อเดือนหนึ่ง
ว่าเป็นบุญบ้าน
อ๋อแล้วสงสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่จะจะเมื่อบ้านบ่
น่าจะ เบิ่งตามสถานการณ์มัน
อ๋อแต่แต่เล่นอยู่ที่นี่มันม่วนกว่าเนาะ
แต่ถ้าว่าที่ให้มาเล่นอยู่นิ้ว
อ๋อ
หลายคน
อ๋ออันนี้อันนี้มามาลิ้นโดนยัง
หาก็มา
อ๋อจะสาวสาวจีนสาวจีน
สาวลาวสาวลาวอยากซื้อ
อ๋อนึกว่าสาวจีน คือหน้าเป็นคนจีนแท้ มาเล่นบ่
มันนี่
อ๋อ มามาเล่นโดนยัง
หาก็มาห้อง
อ๋อจะจะจะเข้ามาหอดเมื่อกี้อ๋อเป็นเอ้ยน้องผู้ผู้ผู้ใดเป็นเอ้ย
คนนี้เป็นเอ้ยคนนี้เป็นน้องอันนี้
อ๋อผู้นี้เป็นเอ้ยผู้นี้เป็นน้อง ผู้เสื้อดำคนงามชื่อชื่อหยัง
อันนี้อ่าอาเกอร์
อาเกอร์โอ้ยเป็นอาเกอร์มันเป็นชื่อต่างประเทศเหรอ
ชื่อสุนทรสุนทร
อ๋อ
คนสุนทร
อ๋อ งามแท้ ตอนแรกเงือนึกว่าเกาเกาหลี
เกาเหลา
เกาเหลา <laughs> ว่าไปอายุจักปี
อันนี้สาวสอง
สาวสองอ๋อ <laughs> บ่ทันมีแฟนยังยังยังเฮียนบ่
อันนี้บ่เฮียนแล้ว
เอาไปเดิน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 มากันได้บ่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 เฮียนแล้ว ตอนตอนนี้ออกตอนนี้ออกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกอะไร
อ่าตอนนี้ก็สบายสบาย
อ๋อสบายสบายแสดงว่าบ้านมีฐานะ
โอ้ โอ้ใช่ สบายสบายบ่มีหยังเลยแต่
อ๋อเหรอ มีอ่าสเปคบ่สอบผู้ชายแนวใด
บ่มี
ต้องมีสวยๆขนาดนี้ตั้งสเปคสูงแน่เลย
ที่จริงสเปคก็มีแหละแต่ความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้น
อ๋อก็ลอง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 มาพูดเบิ่งไงมันเป็น
คนลาวแหละ
อ๋อคนรอ <laughs> เหรอ
ไปย่อยๆซื่อๆก็เป็น
อ่า
คันคุณหล่อแต่นิสัยบ่ดีก็บ่หล่อสินะ
อ่า
ก็คนดีนี่หั่นแหละ
ชอบผู้ชายส่วนสูง ประมาณเท่าไหร่
ก็อยากให้สูงกว่าตัวเองนี่แหละบ่ให้เตี้ยกว่าตัวเอง
ก็หนึ่งร้อย
ส่ำกันก็ได้หรือว่าสูง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปซะ
อ๋อ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหกสิบแล้ว
อ๋อก็คือสอบผู้ชายหนึ่งร้อยหกสิบอัพขึ้นขึ้นขึ้นไปใช่ปะอ๋อ อ๋อ แล้วแล้วสีสีผิวล่ะ
สีผิวกับแบบใดก็ได้หั่นแหละ
อ๋อแบบแบบใดก็ได้ อ๋อ แสดงว่าต้องสอบผู้ชายผิวขาวสูงเนี่ย <laughs> ไปออกกำลังกายมาเหรอ
แล้วยังลิ้น
อ๋อนึกว่าไปออกกำลังกายมาเห็นใส่ชุดออกกำลังกายเนาะ อ๋อเป็นคนที่สอบสอบออกกำลังกายปะ
แม่
อ๋อไม่ไม่น่าหุ่นหุ่นดีขนาดนี้
ใช่
แสแสดงกันเป็นคนแบบรัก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 สุขภาพ ชอบออกกำลังกายแบบ
ใช่
กินอาหารเสริมอย่างนี้ พี่ก็ชอบออกกำลังกายนะ เมื่อก่อนพี่เล่นฟิตเนสเล่นยิมด้วย อืมแต่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาเมื่อก่อนพี่เข้าเกือบทุกวันเลยเอามาเล่นฟิตเนสออกกำลังกายไง อืม ไปไปไหนไปเข้าห้องน้ำเหรอ
เสื้อเข้าน้ำ
อ๋อ <laughs> โอเคขอบขอบใจหลายเด้อ บาย ผู้สาวผู้สาวชื่อผู้สาวชื่อหยัง ฮะ นนท์เหรออายุจักปี สิบห้า จริงเหรอ โอ้ย สิบห้าจริงอะ เหรอ ยังยังยังเรียนอยู่ปะ ยังยังเรียนอยู่ปะ
ตอนนี้ออกมาเฮ็ดสวย
อ๋อเป็นเสริมสวยอ๋อเสริมสวยนี่คือเกี่ยวเกี่ยวกับหยังเสริมสวยแบบ
ออกแบบทรงผมเกี่ยวกับด้านทรงผม
อ๋อคือแบบตกแต่งยงผมใช่ปะอ๋อเหรอ งามแท้ตอนแรกพี่นึกว่าเกาหลี พี่ไม่กล้าทักเลย สวยสวยสวยเกิน อืม ออกออกมาลินโดนแล้วบ่
หาไปมา
อ๋อจะจะกันมาเนาะ ออกออกมาลินบ่อยปะ
เดินเดินเท่านั้น
เหรอโดนโดนเดือนหนึ่งเนาะอืม เป็นยังมีแฟนงามขนาดนี้
บ่ฮู้คือกัน
นะ เหรอ มีอ่าสเปคว่าสอบผู้สอบผู้บ่าวแนวไหน
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่เนาะ
สามารถรับฟัง
อ๋อเป็นผู้ใหญ่คือมักผู้บ่าวอายุประมาณจักปีก็
เอ่อรุ่นอ้ายประมาณสักฝ่ายขึ้นไป
สาวปลายอ้ายพอดีเลย นะ
ได้อยู่
ได้นะ เย้ ได้บ่ได้เหรอคือที่ ปรารถนาจะเป็นเคยเล่าเนาะ อืม เอาเออยู่บอนี่เพื่อนปิดปิดจังโมงอ่ะ
อยู่บ่อนนี้บ่มั่นใจคือกันว่าปกติเราบ่ค่อยออกหลิ้นออกเที่ยวกลางคืน
อ๋อปกติบ่ค่อยเลี้ยงคืนเนาะ
แม่นส่วนหลายไปกับครอบครัว
อ๋อ แบบแสดงว่าชอบเที่ยวกลางวันมากกว่ากลางคืน
แม่น
เหมือนอ้ายเลย
แม่นบ่
อ้ายชอบเที่ยวกลางวันมากกว่ากลางคืน กลางคืนส่วนใหญ่อ้ายยังใช้เวลานอนพักผ่อนเลย กลางวันอ้ายจะตื่นแต่เช้าแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วก็หาอะไรทำเนี่ย
เลย
แม่นกลางคืนอ้าย นี่เลยเอาน้ำส้มหายไปไหนเพื่อนกลับเหรอ อืม
ส่วนสลงได้เลยเด้อว่าสิลง
เวลา อ้ายก็ลบบ่เป็นเลย
คือกัน
แล้ว
คันมีโอกาสไกลไปทางนั้นไปตัดผมนำได้กัน
แน่นอนเดี๋ยวไปให้น้องตัดเลย
ตัดบ่เป็นเลย
ฮะ ก็ให้น้องตัดไงไปไปอาสาผมก็ได้ เอาไปตัดผมในเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดคิดราคาเท่าไหร่
สระผม
อืม
สระผมกับตัดผมผู้ชายมันแสนห้า
สระแล้วก็ตัดด้วย แสนห้าอ๋อ
สระนวดสามสิบนาทีแล้วก็
อ๋อ อ๋อดียังมีมีมีอาการหนวดด้วยเหรอ อืม
เพราะเป็นนวดสิว่าจั่งใดสระแบบสไตล์เวียดนาม
อ๋อเหรอ นั่งนี่ก็ได้เอาน้ำส้มไปไหนแล้ว เพื่อน เหรอดื่มดื่มพอไปซื้อปีเลี้ยง เอาเข้าไปใส่อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกลับมา
เมื่อกี้ก็ตกใจที่ว่าคนต่างต่างชาติเนาะแบบเกาหลีอิหยัง
นึกว่านึกว่าพี่เป็นเป็นเกาหลีละ
แม่น
เฮ้ยสิปากหวานแท้ พี่พี่ก็นึกว่าน้องเป็นเกาหลี นะแต่หน้าคมๆเหมือนเหมือนเกาหลีไง อืม อายุสิบห้าจริงเหรอ
แม่นเกิดสองพันสิบ
อ๋อ เกิดเกิดเกิดสองพันสิบ
โดย
อ๋อ อาอายุสิบห้านี่พ่อแม่จะให้มีแฟนบ่
อ่าถามว่าให้มีบ่แต่ว่าก็ยัง ครึ่งๆที่แบบว่าเพิ่นจะแบบ
ดูดูไป
แม่น
อืม
เรา เพิ่นจะให้ในการตัดสินใจของเราว่าเราคิดว่าเราอยากคบคนใด
อืมอืมโดยโดยโดยอืม แล้วน้องคิดว่าอายุกี่ปีจะ แบบสร้างครอบครัวเนี่ย
ตามตรงเลยอะประมาณสามสิบ
แม่นแม่น สามสิบปี
แม่น
โอ้มัน มันนี่ไปมันเยอะไป ผู้หญิงก็ประมาณสัก สิบแปดสิบเก้ากำลังดีเลย
แต่ว่าแบบประมาณอายุประมาณนี้ก็ ลมๆไป
อ่าลมๆไปเนาะ
เราลมๆไปก็เรายังแบบยังบ่จริงจัง
แสดงว่าพี่ยัง อ่า ยังบ่จริงจังเนาะ
ยังแบบบ่คิดว่าสิเอามาเป็นคู่ชีวิตเทื่อเราลมกันไปก่อน
อืม อ๋อ เอาแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเจอคนที่ใช่แล้วก็ดีเนี่ย
เจอคนที่ใช่แล้วก็ดีก็อาจจะเปลี่ยนจากสามสิบมา ประมาณ ซาว
ประมาณซาวเนาะ แสดงว่าพี่มีโอกาสแล้วเนี่ย <laughs> พี่พี่มีโอกาสอยู่แล้ว
ได้อยู่แต่ว่าเราต้องลมก่อน
อืม อ่าต้องร่วมก่อนเนาะก็เหมือนหน้าแรกก็ต้องร่วมก่อนเนาะ ไม่ใช่แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ ลมนี่คือลมนานเนาะ
ถามว่าลมนานก็ก็ลมไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรู้นิสัยของกันและกัน
อ่าได้ได้อ๋อ
ยอมรับกันได้บ่
แล้วน้องสอบผู้ชายนี่นี่นิสัยแบบไหน
มักผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็สเปกเขาก็บ่รู้ว่าสเปกเขาเป็นจั่งใดแต่ว่า
บ่นี่นิสัยแบบผู้ชายอบอุ่นแล้วก็รู้จักดูแลแล้วเอา
แม่นเข้าใจเรา
เอาเข้าเข้าเข้าใจน้องด้วย อืม
แยกกันลงมาแล้วแยกกันอยู่หั้นล่ะไปจื่อข้อยอยู่อะ
อืมโดยโดย
เลยหมู่แยกไปหาไผบ่รู้
อืม คือมื้อนี้มากับหมู่เป็น ทั้งหมดเป็นสามคนเหรอ
สองคน
หมู่สองคนแล้วก็ตัวเองอีกเป็นสามคน
บ่เราเรากับหมู่
อ๋อเป็นสองคนอ๋อ คือหมู่ปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่แม่นพาแฟนแล้วบ่
บ่มั่นใจหมู่ก็แบบเราแบบลมแต่ว่าบ่ได้
อ๋อ อ๋อแม่นพาผู้บ่าวแล้วบ่ ปล่อยอยู่คนเดียวเนาะ คนงามขนาดนี้ปล่อยอยู่คนเดียว
ไปไสต่อ
女朋友朋友很漂亮，来来来，
เปรี้ยวเหลี่ยงเปรี้ยวเหลี่ยง
呃，漂亮漂亮，来来来，
อ๋อเจ้าสาว
เปรี้ยวเหลี่ยงเลยเนี่ย
呃，漂亮漂亮，
เปรี้ยวเหลี่ยงเปรี้ยวเหลี่ยง
你女朋友很漂亮，
เปรี้ยวเหลี่ยงเปรี้ยวเหลี่ยง
你女朋友很漂亮，
สวยเกอร์
没有我，
เปรี้ยวเหลี่ยงเปรี้ยวเหลี่ยง
ได้ภาษาจีนบ่
ได้ได้อยู่ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนิดหน่อยภาษาอังกฤษก็พอคุยพอคุยได้อยู่
呃，不不不不不，
นู่นเจ้ากากล้องโอเคพบกับขอกระเจกนะ
บ่ค่อยกะเพรากลับเดียว ถ้าเฮ็ดเวียกเข้าไปอย่างอยู่ก่อนนะนี่ โอ้ ไปนอนแล้ว ไปนอนแล้วเมื่อวานนี้อ่ะ
เฮ็ดแต่เวียกอยู่บ่อนเดียวหมดเลย
ยังเล่นก่อน
อ๋อ
ยังเล่นตอนบ่ ยังเล่น
หาเรื่องมาเราแยกออก
เว้า ร้องภาษาจีนได้บ่
ต้องคุยกันไปเลยอืมน้องมองโอเคมองที่เบียโอเค
เรื่องบ่ได้
มองที่เบียโอเค
กินบ่ได้
อ่ามองสคนที่เบีย
ไป ไปซั่นบ่
ไปใส่
สไลเดอร์
อ๋อ
โอเค อันนี้เรามาได้ไทยเราสัมภาษณ์อยู่เนาะ
อ่ะแม่นแม่น
มาเล่นไทย
มาเล่นลาว
มาเล่นเรา
เล่นลาวมาจะเป็นเคยลาว
โอ้
มาหามามาหาครูนี่ไง
นี่
อืม
โอเค ยังรอแถวนั้นบ่
ก็
ที่กับเราอ่ะคิ้วคิ้วใส่ครับคิ้วใส่
ก็
เรา
พักอยู่ใส่นะเจ้าพักที่ใส่
ข้างบนไงอยู่ข้างบน
ฮะ โอ้
เดินไปประมาณสามลัก
อ่าหากมาเนาะ
จากจากกันมา แม่น
คือใดวะ
โย
ขึ้นปะ ขึ้นดูเบิ้ง
หวาน
หวานปะ ช่วยช่วย